แล้วเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนมูลบนนะครับ อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ข้างทางก็จะเป็นดอกจานนะฮะช่วงนี้ เดือนมีนาคมนะครับเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะมีดอกจานนะครับหาดจอมทองทะเลน้ำจืดโคราชเหมือนกันนะครับ หาดจอมทอง ทะเลน้ำจืดโคราชนะครับอยู่ที่อำเภอครบุรีครับเพื่อนๆครับ วิ่งมาที่เขื่อนมูลบนนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ที่จะวิ่งไปนะครับ ก็ ล่มลื่นนะฮะเสียงจักจั่นร้องเต็มระงมเลยนะครับ ก็น่าจะขึ้นเขาบ้างเล็กน้อยนะครับ ชาวบ้านหาแหย่ไข่มดแดง นะครับ แหย่ไข่มดแดง จับจักจั่นนะครับหน้านี้นะครับหน้าแล้งนะครับ ก็เป็นภูเขา นะครับบรรยากาศภูเขาช่วงนี้หน้าแล้งนะฮะ ใบไม้ก็จะร่วงนะถ้าจะเป็นหน้าฝนนี่จะเขียวเลยนะครับ ทาง นี้จะมีจุด ลาดชันนิดนึงนะฮะขับขี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนก็จะมี นักท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวก็มีรถหลายคันนะครับวิ่งไปมา แล้ว ถนนก็จะคดเคี้ยวลาดชันเนื่องจากเป็น ภูเขานะฮะ บรรยากาศดีครับเพื่อนๆครับ สองฝั่งข้างทางนะครับ มอเตอร์ไซค์วัยรุ่นนะครับ มาเที่ยวมีรถเก๋งรถกระบะนะฮะ ขับตามกันมาหลายคันนะครับมีรถวิ่งสวนด้วยนะครับ ขับขี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ รถสวนไปมาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆครับ จอมทองนะฮะ มีป้ายบอกนะฮะเราก็ มีป้ายบอกตรงนี้นะครับเราก็ออก ซ้ายมือนะครับออกซ้ายมือ นะครับ ถึงหาดแล้วครับเพื่อนๆครับมองเห็นเป็น แม่น้ำด้านหน้านะครับรถเยอะเลยนะครับวันหยุด นะครับ เห็นเป็นหาดด้านหน้านะครับเป็นเขื่อนมูลบนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวเยอะ นะครับ มองเห็นแล้วฮะ นะครับด้านหน้าก็จะมี น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ กรมอุทยานนะครับที่คอยดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ให้ลงชื่อนะครับ ว่ามาจากไหนนะครับ เป็นมาตรการ ป้องกัน ไวรัสโคโรนาโควิดเราเนี่ยแหละนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีลงเล่นน้ำนะฮะ ก็มี ปิกนิกกันริมหาด นะครับ มีที่จอดรถด้านข้าง เป็นหาดนะครับ มีเด็กลงเล่นน้ำ นะครับ ก็มีร้านค้าขายของกินด้านหน้านะ ต้องหาที่จอดรถก่อนนะครับ จะมีที่นั่งไหมนะครับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ นั่งริมหาดนะครับ โอ้ นั่งริมถนนกันเลยนะครับ ก็จะมีของขายนะครับ พวกปลาหมึก พวกลูกชิ้น พวกอะไรก็วางขายกันอย่างนี้ฮะ มี มีที่นั่งที่เป็นเต็นท์ เป็นเอ่อร่มนะครับ ก็เหมือนชายหาดทะเลนะครับ โอ้แต่วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดพักผ่อน โอ้ย นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เยอะมากเลย เต็มหาดเลยนะครับ หาดจอมทองครบุรีนะครับ อืม ก็มีร้านค้าขายอาหารนะครับ พวกลูกชิ้น พวก ห้องน้ำฟรี นะครับ อาหารตามสั่ง นะครับ โอ้พวกตำถาดกุ้งเผาปลาเผาคนเติมคนตึมเต็มเลยเล่นน้ำด้วยเด็กๆเล่นน้ำด้วย นะครับ ที่จอดรถฟรีห้องน้ำฟรี นะครับ เราถอยดีกว่าอากาศเด็กน้อยลงเล่นน้ำ นะครับ <laughs> สนุกสนานเลยนะครับ หาดจอมทองนะครับ นั่งกินกันริมหาดสั่งอาหารนะครับ สองฝั่งอาหารเยอะแยะเด็กๆเล่นเล่นน้ำนะครับคลายร้อน นะครับมีห่วงยางให้เช่าเหมือนทะเลนะครับ โอเคขอบคุณมากเขียว อ่าที่ว่าง ต้องรอนิดนึงครับที่นั่ง โอเคขอบคุณมากครับ บรรยากาศทุ่งนาที่อำเภอครบุรีนะครับนครราชสีมานะครับ เขียวขจีนะครับ สองฝั่งข้างทางนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ มีแต่ทุ่งนาเขียวๆทั้งนั้นเลยนะ